ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออก ก่อนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน คุณพ่อของหนูอิ๊ง ติดคุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดจริงๆ และ นโยบายของนางสาวอิ๊ง ที่แถลงว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนมีแต่นโยบายทำลายชาติทั้งนั้นเลย เช่น เปิดบ่อนการพนันเสรีอย่างนี้ทำลายชาติสิครับ เอาประเทศไทยกลายเป็นประเทศผีพนัน ก่อให้เกิดอาชญากรรมทั้งแผ่นดิน ลักวิ่งชิงปล้น ใครจะยอมรับได้ นโยบายเร่งด่วนก็คือ ให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินในประเทศไทย เก้าสิบเก้า ปี ใครจะไปรับได้ครับมันคือการขายชาติ นโยบายเร่งด่วน ยกที่ดินให้ต่างชาติที่ภาคใต้ สามแสนไร่ ใครจะไปรับได้ครับ และหนักที่สุด นโยบายเร่งด่วนให้กัมพูชา มาสูบเอาน้ำมันดิบและก๊าซ ในทะเลไทยบริเวณรอบๆเกาะกูดแบ่งเอาไปเลยครึ่งหนึ่ง สูบได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น ผมถามว่าใครจะไปรับได้ กองทัพเรือเขาบอกแล้วว่าล้ำมาเมื่อไหร่เข้ามาเมื่อไหร่เขายิงทิ้ง เรือกัมพูชาแท่นขุดเจาะกัมพูชาเข้ามาเมื่อไหร่เขายิงถล่มนี่มันทะเลไทย เกาะกงกับเกาะกูด ห่างกันประมาณยี่สิบไมล์ทะเล ลากเส้นเขตแดนตั้งแต่หลักเขตที่เจ็ดสิบสามที่บ้านหาดเล็ก จังหวัดตราดผ่ากลาง ทะเลมาอยู่ตรงกลางกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกง นั่นคือ เส้นแบ่งเขตแดนตามกฎหมายทะเล ฝั่งทะเลตะวันออก ก็เป็นของกัมพูชาไปสิครับ ฝั่งทะเลตะวันตก ก็เป็นของไทยทะเลรอบเกาะกูดเป็นของไทยแล้วไฉนรัฐบาลของอิง จึงจะอนุญาตให้กัมพูชามาสูบน้ำมันดิบและก๊าซในฝั่งทะเลไทย สูบได้เท่าไหร่เอาไปแค่นั้น ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นอย่างนี้ นี่เลยครับนโยบายเร่งด่วนนี่นโยบายเร่งด่วนบ้าๆบอๆออกมาอีกแล้ว อันนี้ผมว่าเป็นความคิดที่ชั่วร้ายมากนะ ผมยังไม่เคยเห็นความคิดของนักการเมืองไหนจะชั่วร้ายเหมือนพรรคการเมืองนี้เลย ออกกฎหมาย จะยกกรรมสิทธิ์ รางรถไฟและที่ดินสองข้างทางรถไฟให้เอกชนชั่วกาลปาวสาน ไม่มีอายุสัมปทานยกให้เลย นี่กฎหมายยังค้างการพิจารณาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพระราชบัญญัติขนส่งทางราง เขาให้ยกเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ เขียนไว้แค่นี้นะครับร่างที่กระทรวงคมนาคมเสนอยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ ร่างของพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้านก็เขียนไว้เพียงแค่ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ ส่วนในร่างของพรรคเพื่อไทยนี่มันเติมเข้าไปว่าอะไรครับ เติมคำว่าหรือเอกชนเข้าไป <laughs> ท่านทั้งหลายครับ มันคิดได้ยังไง เขาเขียนให้ยกแค่รางรถไฟกับที่ดินข้างทางรถไฟนี่สองข้างทางนี่เขายกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของประเทศไทย มีคนไทยเป็นเจ้าของประเทศ แต่ ไอ้พรรคเพื่อไทยมันไปเติม หรือเอกชน หมายถึงว่าต้องการจะยก รางรถไฟ กับที่ดินสองข้างทางรถไฟให้กับเอกชนชั่วกาลปาวสานออกโฉนด คิดได้ยังไง แล้วที่คิดชั่วไปกว่านั้นอีกครับ จะเก็บเงิน ใครก็ตามที่จะขับรถเข้ากรุงเทพมหานครเข้าเส้นสุขุมวิทเข้าเส้นพระรามสี่พระรามหนึ่งเข้าเส้นรัชดาภิเษกเข้าเส้นรามอินทราเก็บเงินคนละห้าสิบบาทสี่สิบบาทอีกโอ้ท่านทั้งหลายนี่กำลังออกรณรงค์บอกว่าจะเก็บเงินแก้ปัญหารถติดโอ้ นอกจากจะปล้นชาติขายแผ่นดินยังต้องการจะปล้นเงินจากพี่น้องประชาชนคนหาเช้ากินค่ำอีก คิดได้ยังไงพรรคการเมืองอย่างนี้ ดังนั้นเขาจึงเห็นว่ามันปล่อยให้นายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองนี้เนี่ย มันบริหารประเทศไปก็มีแต่จะพังก็มีแต่จะสุ่มเสี่ยงในการเกิดวิบัติหายนะกับแผ่นดินนี้ ไปบอกแล้วก็ไม่ฟัง อธิบายยังไงก็ไม่เชื่อ ทำยังไงได้ล่ะครับบีบสิ ชอบนักไม่ใช่เหรอ ให้มีการต่อรองให้มีการอธิบาย ว่าถ้าอิงไม่ลาออกนี่ผมพูดให้แล้วนะ ท่านผู้ใหญ่ท่านไหนที่ฝากผมมาเนี่ย ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออก ก่อนวันที่สิบหกพฤศจิกายน คุณพ่อของหนูอิง ติดคุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดจริงๆ และไม่ใช่หนึ่งปีด้วยนะ เขาจะไปทำฎีกา ที่สำนักพระราชวัง เพื่อที่จะกราบบังคมทูล เรื่อง พระราชทานอภัยลดโทษ ว่า นักโทษคนนี้ไม่ปฏิบัติตาม พระบรมราชโองการ จึงขอให้มีพระกรุณา ยกเลิก พระบรมราชโองการนี้เสีย ประชาชนเขากำลังเข้าชื่อกันอยู่ตอนนี้ น่าจะได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ชื่อแล้ว รอคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ไปยื่น ให้ศาล ฎีกาไต่สวน ศาลฎีกาไต่สวนออกหมายขังทักษิณชินวัตร เมื่อไหร่ก็จะมีคณะบุคคลเนี่ยโอ้เขาลงชื่อกันเนี่ยคาดว่าจะได้ชื่อประมาณสัก สามสี่พัน คนนะครับ ไปถวายฎีกาที่สำนักราชวังเพื่อ ให้สำนักราชวังนำความ ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอพระกรุณาโปรดวินิจฉัยยกเลิก พระบรมราชโองการ อภัยลดโทษให้กับทักษิณ อ้าวมันไม่ได้ติดคุกปีเดียวแล้วดิครับ มันจะติดคุกแปดปีนะนี่ ท่านทั้งหลายครับ นี่ไง ดังนั้น คุณพ่อของคุณหนูนายกอิงจะรอดจากคุกหรือไม่รอดจากคุกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ คุณหนูอิงนะ ถ้าคุณหนูอิงตัดสินใจโบกมือลา ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คืนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ตนเอง อมไว้เนี่ยอมสเปโตไว้เนี่ยคืนให้กับดีฟสเตทเขาไป ทุกอย่างจะผ่อนคลายนะครับ เรื่องยุบพรรคก็ อาจจะดีเลไปนู่น ไม่รู้ว่าปีไหนจะวินิจฉัยเสร็จ หรืออาจจะรอดก็ได้ หรือ คุณพ่อของคุณหนูอิงก็อาจจะอยู่รอดปลอดภัย เลี้ยงหลาน ก็คือเลี้ยงลูกของคุณหนูอิงนั่นแหละหรือลูกของคุณหนูเอม มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ดังนั้นให้ไปคุยให้ไปตกลงกัน ยอมเขาเถิดคุณหนูอิง ยอมเขาเถิด ยอมคืนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้กับคนที่เขาเนี่ย อยากจะเอาคนของตัวเองมานั่งเลยยอมเขาเถอะ และคุณหนูอิงก็รู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของตนเองน่ะ ไม่สามารถที่จะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หรอก และยิ่งสถานการณ์ข้างหน้านี่ทำไมเขาเร่ง ผมบอกว่าเหตุผลทำไมกลุ่ม Deep State ที่เขาจับมือกันแล้วนี่ระหว่างกลุ่มไม่หนุนทักษิณกับกลุ่มที่ หนุนทักษิณอยู่ตอนนี้เขาไม่หนุนแล้วเขามาจับมือกันแล้วเนี่ย เขา ไม่ไว้วางใจสถานการณ์ และเขาก็ฟันธงไปแล้วว่าคุณหนูอิงไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรอกในสถานการณ์แบบนี้ มันเป็นสถานการณ์สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำไมเขาให้ไปถึงวันที่สิบหก เพราะ จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันที่ห้า พฤศจิกายน และเขาก็ประเมินว่า คนที่มีโอกาส จะชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์ นายโดนัลด์ทรัมป์มานั่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความรุนแรง ประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงประกาศเตรียมทำสงคราม เตรียมพร้อมทำสงครามกับไต้หวัน ประธานาธิบดี เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ประกาศเตรียมพร้อม ทำสงครามทางทะเลกับจีน สถานการณ์ในเมียนมา มีกองกำลังติดอาวุธบุกโจมตีกงสุล กองกำลังติดอาวุธ บุกโจมตีกงสุลจีนที่เมืองมันดาเล สถานการณ์อย่างนี้ คนอีสานบ้านผมก็บอก เบิ้งเอ็นตาแล้ว นั่งอิงมันเอาสถานการณ์ไปบ่รอดหรอก ดู หน้าแล้วคนอย่างหนูอิงจะเอาสถานการณ์ไปรอดได้ยังไงเขาต้องเอาคนที่มีความเข้มแข็งเข้าใจยุทธศาสตร์เข้าใจการทหารเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงและอันตราย ประเทศไทยอยู่กลางเขาควาย เมืองเลียม ใกล้ๆกับพนมเปญเป็นฐานทัพเรือกองทัพจีน อยู่ในอ่าวไทย ติดฝั่ง กัมพูชา ลาวกัมพูชา ปฏิบัติตามนโยบายต่างประเทศภายใต้การชี้นำของจีน รัฐบาลมินอองไลน์ ปฏิบัติตามแนวทาง ทางการเมืองระหว่างประเทศของจีน กลุ่มต่อต้านมินอองไลน์ ปฏิบัติตามแนวทาง ทางการเมือง ตามการชี้นำของสหรัฐอเมริกาและยุโรป เราตกอยู่กลางสงครามตัวแทน เข้าใจยังครับ ภูมิปัญญา ของนายกรัฐมนตรี ผู้ที่มีสมองว่างเปล่าอย่างหนูอิงนี่จะแก้ปัญหาสถานการณ์นี้อย่างไรผมถามจะแก้ปัญหาสถานการณ์นี้อย่างไร เขาจึงมองว่ามันแก้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก่อนที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาจะเข้าทำงานตามกฎหมายเต็มรูปแบบในเดือนมกราคมวันที่ยี่สิบมกราเนี่ย รัฐบาลไทยจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเพื่อรองรับ ปฏิบัติการ ในการเคลื่อนเข้ามามีอิทธิพลในเอเชียอีกครั้งอย่างเต็มรูปแบบของสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มันใหญ่ มันใหญ่มากกว่าที่ อุ๊งอิ๊งจะมานั่งอ่าน ไอแพด ปั้นจิ้มปั้นเจอ วันต่อวันนี่วันนี้เขาก็จะไปบีบแล้วนี่ที่ทำเนียบรัฐบาล คายออกมาก่อกูด อย่าอมไว้เพราะมันเป็นของคนไทย รัฐวิสาหกิจก็จะประชุมกันวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมเพื่อจะออกมาบีบพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะทำกฎหมายเพื่อยก รางรถไฟและที่ดินของสองข้างทางรถไฟให้กับเอกชนเห็นไหมครับ ไม่มีสภาพเหลืออยู่แล้วตอนนี้ และถ้าหากว่ายังไม่ทำอะไรปลายเดือนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะรับวินิจฉัยคดีของนายธีรยุทธ์ จุดจบก็คือสั่งให้ทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเลิกกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเมื่อสั่งให้เลิกเขาก็เอาคำสั่งนั่นแหละครับมายื่นยุบพรรคเพื่อไทยต่อเหมือนกรณีพรรคก้าวไกล ดังนั้นคุณหนูอิง ถ้าเห็นแก่พ่อ เพราะคุณหนูอิงไม่ได้เห็นแก่ประชาชนอยู่แล้ว เพราะที่ทำก็ทำเพื่อพ่อตัวเองเนี่ยแหละ ถ้าเห็นแก่พ่อ ไม่ต้องการให้พ่อไปติดคุกก็เร่งรีบตัดสินใจนะครับ มีเวลาน้อยผมสื่อสารให้แล้วว่าเขาให้เวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยตอบมาว่าจะลาออกวันไหนกี่โมง ลาออกให้เขาซะ ถ้าไม่ลาออกก็จะเจออย่างที่ผมว่านี่ละเพื่อไทยถูกยุบทักษิณติดคุกอุ๊งอิ๊งถูกคดี เพื่อไทยถูกยุบทักษิณติดคุกอุ๊งอิ๊งถูกคดี ย้ำให้ท่านทั้งหลายฟังแค่นี้เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ ถ้าวันนี้ไม่ติดขัดอะไรก็ ช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆก็มาเจอกันใน TikTok อยากจะเชิญลูกทาสของพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเนี่ย <laughs> ที่ชอบด่าผมในเวลา ที่ผมไลฟ์อยู่ตอนเช้าเนี่ยมาเชิญมาด่าผม เชิญมาด่าผมตอนเที่ยงที่ผมไลฟ์ TikTok อย่างเดียว ตั้งคำถามมาแล้วจะตอบอย่างตรงไปตรงมาเอาแบบหน้าหงายเลย ด่าได้ตามสบายเพราะผมไม่ฟ้องอยู่แล้ว แต่เชิญมาด่า <laughs> เชิญมาด่า เวลาเที่ยงนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรวันนี้เที่ยงเจอกันเอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมไทกร พลสุวรรณก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่อีกครั้ง ในการไลฟ์ปกติก็วันพรุ่งนี้เอ้ยไม่แน่ใจนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีภารกิจ ด่วนๆเดี๋ยวมีคนมารออยู่ แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับ